ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เราได้เก็บไข่งู
วันนี้เรามาเก็บไข่งูเหลือมคอกแรกเลย เป็นหนึ่งในตัวที่ใหญ่ที่สุดของฟาร์มด้วย
โอ้
มาดูกันว่าจะได้กี่ฟอง เปิดให้ดูเลย เตรียมจับภาพ แวบ
โอ้โห
ตัวใหญ่มากของฮุกของฮุก โอ้ยสลักทั้งนั้นเลยอ่ะแย่แล้ว
รู้ได้ไงพี่ว่าเป็นสลัก
นี่ไงก็ไข่มันฟองเล็กแล้วก็หลิมหลิม
อ๋อ
เห็นไหม
อย่างนี้คือเสียหมดเลยเหรอคะอันนี้
น่าจะ
เอา
เสียหมดเลยคอกแรกของเรานะ
อ้าว ไข่เสียหมดเลย
เฮ้ยมีไข่ดีอยู่ เราฟองดีก่อนนี่มีฟองดีฟองดี
ไข่ จะทำยังไงต่อพี่
เนี่ยเก็บออกหมดเลย มาแล้วคอกแรกเปิดฤดูกาล51 ฟองตัวเมียตัวใหญ่สลัก50 ฟอง
โอ้โห
ดีฟองเดียว
คือฟองนั้น
ฟองเดียวมีจริงหรือเปล่า
นี่คือส่องดูเหรอคะ
ลองดูว่ามีเชื้อไหมมองไม่เห็นด้วยคือต้องมาส่องตอนกลางคืน
อ๋อ
ดี1 ฟอง เฟลไปแล้ว
โอ้โห
50 นี่เยอะมากเลยนะ
เนาะ
ดูป่ะน่าเสียดาย